ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ผมจะพาทุกท่านมาชมกล้วยไม้ป่านะครับ กล้วยไม้ป่าเอื้องแมงป่องนะครับ ที่ผมได้สั่งซื้อมาจากทางภาคใต้นะครับ จังหวัดกระบี่นะครับ นี่ครับเพิ่งมาถึงนะครับ ก็แกะกล่องนะครับ แล้วก็เอามาผึ่งไว้แบบนี้นะครับ อันนี้คนขายเขาบอกว่ามีกลิ่นหอมด้วยนะครับ แมงปอชนิดนี้นะครับ ก็ได้สั่งซื้อมาจากกลุ่ม Facebook นะครับกลุ่มกล้วยไม้ป่านะครับ ทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดว่าเราซื้อกล้วยไม้จาก Facebook ไม่ว่าจะจากไหนก็แล้วแต่นะครับ เขาใส่กล่องแบบนี้มาให้นะครับ พอมาถึงมือของเราแล้วนะครับ ตอนแรกที่ เราต้องทำก็คือเราต้องเอาออกจากกล่องแล้วก็เอาไป วางพื้นไว้คือห้ามไปโดน แดดนะครับ แล้วก็ห้ามไปรดน้ำก่อนนะครับ เราต้องผึ่งไว้แบบนี้สักประมาณอย่างน้อยนะครับ ก็ประมาณหนึ่งคืนนะครับ อยู่ในกล่องแล้วเขาอบ โดนความร้อนมานะครับ ยิ่งเราเอาออกปุ๊บ เราก็ไปรดน้ำเนี่ย กล้วยไม้มันตายได้นะครับ หลังจากที่ได้มานะครับ เราก็เอาออกเสร็จแล้วผึ่งไว้ พรุ่งนี้จึงค่อยปลูกได้นะครับ นี่ซื้อมาทั้งหมดนะครับ สองร้อยสามสิบกิ่งนะครับ ในกลุ่มเนี่ยเขาจะขายขายเป็นกำนะครับ มีทั้งหมด เจ็ดกิ่งนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ มีทั้งหมดเจ็ดกิ่งแบบนี้นะครับ ก็ร้อยหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็ขอซื้อปิ่งกิ่งนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ว่าผมปลูกยังไงไว้บ้างนะครับ ในสวนก็มีแต่กล้วยไม้ อ่าแอนนี่แบล็กนะครับ อันนี้แอนนี่แบล็กนะครับ ก็คล้ายๆสกุลเดียวกันกับกล้วยไม้แมงปอนี่แหละครับ เป็นกล้วยไม้ที่ปลูกง่ายนะครับนี่ครับ ช่วงแรกที่ผมซื้อมานะครับ ผมก็ลงให้ทุกท่านชมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาปลูกไว้ประมาณ หนึ่งพัน กิ่งนะครับ นี่ครับ บางส่วนก็ออกดอกอยู่นะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมกล้วยไม้แมงปอใต้นะครับ ที่ผม ให้ดูเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ก่อนหน้านี้ผมได้สั่งซื้อมาทั้งหมดได้มาสิบต้นนะครับ มาปลูกไว้เป็นเดือนแล้วนะครับ มีรากใหม่ออกมาเยอะนะครับ นี่ครับ กล้วยไม้แมงปอนะครับ เป็นกล้วยไม้ที่โตไวมากนะครับ แบบแป๊บเดียวก็ขึ้นไปสูงมากแล้วนะครับ เป็นกล้วยไม้ที่ เจริญทางยอดนะครับ ถ้าเราไม่ไปตัดยอดเขาแบบนี้นะครับ เขาก็ จะ ปีนขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นกล้วยไม้ที่สูงขึ้นได้หลายเมตรเลยนะครับ เป็นกล้วยไม้ที่ชอบอาแสงแดดนะครับ ก็คือ เราต้องไปปลูกที่ที่มีแสงแดดค่อนข้างมากนะครับ ถ้าเรานำไปปลูกที่ที่ไม่มีแสงแดดเนี่ยได้แต่ต้นนะครับ ต้นเขาจะสีเขียวเข้มนะครับ แล้วก็ไม่ออกดอกนะครับ นี่ครับวิธีการปลูกก็ง่ายๆนะครับ ก็ต้องทำเป็นรั้วแบบนี้นะครับ นะครับ ส่วนข้างล่างนี้ใส่กับมะพร้าวนะครับ แล้วเอาแมงปอมาวางข้างบนแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาเชือกมัดไว้นะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อที่ต้นเขาจะได้ขึ้นไปตรงๆ เขาจะได้ไม่ขยับไปมานะครับนี่ ส่วนที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นหวายแดงนะครับ เป็นกล้วยไม้หวายแดงนะครับ มีสีแดงนะครับ ออกดอกเพียงปีละครั้งนะครับ ก็ได้สั่งซื้อมาจากกรม Facebook เป็นกล้วยไม้ป่าเหมือนกันนะครับ นี่อันนี้ก็แอนนี่แบล็กนะครับ ส่วนแอนนี่แบล็กนี้ไม่ใช่เป็น <laughs> ไม่ใช่กล้วยไม้ป่านะครับ ก็ได้สั่งซื้อจากเขาเหมือนกันนะครับแอนนี่แบล็กก็อยู่ในตระกูลเดียวกับกล้วยไม้แมงปอนะครับ แต่แอนนี่แบล็กเนี่ยเขาจะออกดอกไวมากนะครับ ต้นเขาก็สูงเร็วมากนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น กล้วยไม้ช้างสมพลนะครับ ก็เป็นกล้วยไม้ลูกผสมแมงปอกับรีนันเทล่านะครับ พวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ ชอบแสงแดดนะครับ อันนี้ผมได้ซื้อมาประมาณสองเดือนที่แล้วนะครับ ตอนนี้รากเขาก็ลงไปเกาะกับมะพร้าวแล้วนะครับ นี่ครับ แต่ต้องรอดอกของเขาอย่างน้อยๆสักปีหนึ่งนะครับ เพราะว่ากิ่งที่ผมรับซื้อมาเนี่ยมันสั้นมากนะครับ เขาตัดขายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจผมนะครับ โอกาสหน้ามีกล้วยไม้อะไรสวยๆก็จะถ่ายมาฝากทุกท่านอีกนะครับ สวัสดีครับ